ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม นี้กันอีกเช่นเคยครับ Off Road นะครับ
สวัสดีด้วยนะ ผมก็มาเล่นเกมเหมือนเดิม พาออฟโรด อ่ะ เออ เออ
พี่นั่งรอตัวอยู่นะ
ไป ต่อ โกคาส อย่าบอก
ไป
ทางดีๆใช่ใช่ ใช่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  ว้าว
โอ้ย
เอาแล้วพี่จะขับตามโต้ทำไม
ต้องออกรถแล้วสปอนใหม่
เพราะพี่โยคนเดียวเลยทั้งโต้ทางไปด้วย
What อาโต้เป็นคนนำทางพี่เองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไป
รอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงขอทางนี้ก่อน นึกว่าหลุมลาวาโอ้ ตกใจ
โต้มีคนตามเราอยู่
เดี๋ยวจะตามมาตกใจ
ว้าย
ก็เอารถมาล้าง ต้องสปอนรถใหม่เหมือนกันใช่ปะ
ใช่
ทำไมพี่ต้องสปอนรถใหม่กันหมดเลย อย่าตามมา
เฮ้ยทะเลทราย อะไรเนี่ย แล้วออโต้จะมาทางนี้ทำไมถนนมีโต้เราไปก่อน ตรงไปอย่างเดียวเลยใช่ไหม ถ้าทางเลี้ยวหยุดรอพี่ด้วยนะ
อืม แล้วพี่เราก็ขึ้นมาเลยเนาะเดี๋ยวเขาจะรู้สึก
เราจะไปที่ไหนเหรอ
ก็มาที่บ้านเราไง ที่เราชอบตกกัน
เข้าคอกวัว
ที่บ้านฉันก็คือว่าเธอ หยุดไป เดี๋ยวต้องไปเก็บผลไม้ก่อน แต่ของนี้มันไม่ใช่อยู่ตรงหลังบ้าน ต้องไปก่อนนะ
พี่ก็นั่งตามไอ้รถคันนี้ไป
ต้องไปเก็บผลไม้ พี่ว่าไม่ไปใช่ป่ะเนี่ย
พี่นั่งตามรถคันนี้พี่ก็ไปไง พี่นั่งรถเพื่อนไป มันกำลังตามตู้น่ะ โอ้ยตกหลุมอีก ตู้อยู่ไหน
อยู่ที่หมู่บ้าน
<coughs> ตรงไปหรือว่าเลี้ยว
ไม่รู้ต้องไปที่ไหน
ตู้เห็นพี่ไหม
เฮ้ยไหนอ่ะ
เนี่ย
ข้างไหนน่ะ
เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
โอ้
เก็บของมาได้เยอะมากเลย
<laughs>
ก็เก็บของมาได้ไม่เยอะมันน้อยของ เยอะมากลับบ้านกัน เอาพี่โอจะตามโต้ไปทำไมอ่ะโต้กลับบ้านไปนะโต้นะ โอ้พี่โอทำให้รถโต้ติดเลยอ่ะ
พี่กลับบ้านกัน
พี่โอทำให้รถโต้ติดเพราะ
พี่ไปขนของก่อนนะแล้วพี่กลับมา
โอเค
ไปขนของในหมู่บ้านสตือลู
หวังว่าเราจะไม่มีใคร รถไม่ได้หาใครไม่อยากเล่นของไม่
โตมาหมู่บ้านนี้เป็นไหมเหรอ
นะ
เนี่ยพี่เห็นหมู่บ้านนี้มีบ้านเยอะจะตาย เนี่ยอยู่ใกล้ๆใช่ใช่
ภูเขา ตอนนี้ต้องเอาผลไม้ไปเก็บก่อน อยู่เป็นบ้า แมวไม่ยอมไปช่วยโต้บ้างเลย
ก็พี่ขี้เกียจไปช่วย พี่นอนหลับรอโต้
โต้คิดว่ามันขึ้นง่ายนะ แล้วก็เล่นไม่ติดเลย
อโต้ถ้าโต้ซื้อของเสร็จแล้วขึ้นมา ภูเขานะ
อืม อืมส่งของไปไหน โอ้ โอ้ติดต้นไม้ไม่ได้อีกโอ้ โต้จะทำได้ยังไงวะเนี่ย อืม อืม ขึ้นได้สักทีกว่าขึ้นได้สักที ไป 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 ส่งของเสร็จแล้ว
ขึ้นมาบนภูเขาพี่รออยู่ตรงถนนนะ
โอ้กว่าจะขึ้นมาได้ มีสภาพเลย
มาหาพี่ภูเขาหมู่บ้านภูเขานะ
อืม เดี๋ยวรอเรื่องนึงนะเดี๋ยว ตอนนี้ต้องเปลี่ยนรถก่อน ถ้าอย่างนั้นไปไม่รอดแน่ น้ำตา เดี๋ยวโต้ไปหมู่บ้านภูเขาเอง
พี่รออยู่ตรงที่ถนนนะ มันขับตามพี่เนี่ยมันนั่งตามพี่มาแล้ว แบบ แล้วมันก็เดินออกแล้วมันก็นิ่งไปเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
มันออกยัง ทำไมต้องวนกลับมาที่เดิมอ่ะ
โต้ก็ไปเริ่มใหม่ที่บ้านสิ
โอ้แล้วรถโต
ไปเริ่มจากที่บ้านเลย
โอ้ บักฮอมหน่อย ก็รู้ทางดีดิ
โต้อยู่หมู่บ้านภูเขาอ่ะ
เออ มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
พี่อยู่ที่สะพานเราอ่ะ
อือหือ เที่ยวไปไกลมากเลย ถ้าตกนี่ อันนี้เลยพูดว่าอันนี้เลย
บอกผมหน่อย
ผิด
คืออะไรอ่ะ
ชิปหายแล้ว
อ้าวโตเลยโตเลย
เออ ก็รู้อยู่รถตู้มันเบรกไม่ค่อยติดแต่มันเร่งแรง ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะหน้า หรือเปล่า สีเหมือนซ้ำตายสีนี่ เฮ้ยเขาแต่งสีรถมา
อุ้ย ไปโตมาแข่งอ่ะพี่คิดกำลังจะแข่ง
เฮ้ยไม่แข่งกันเฮ้ย
เออโตตามหลังพี่มา
ก็ต้องแข่งกับพี่ใช่ไหม
ไม่ตามหลังพี่มาเลย พี่ไม่อยากอยู่กับใครคนที่อยากแข่งกับพี่
ดูรถโต้สิโยกไปโยกมาเนี่ย พี่ได้เจอมันแล้วมันขับตามพี่โอมาเพราะมันเห็นพี่โอวิ่งเร็วเกิน
โตเราซิ่งหนีนะ
ได้
เฮ้ยอย่า
อ๋อตัวติด เนี่ยตรงนี้ที่โต้ไม่ค่อยถนัดเขาเป็นอย่างนี้ โยไป
โตมา วิ
นี่รถคุณตำรวจกับรถของโต้เทียบกันได้เลยนะน่ะ
แล้วของพี่อ่ะ
โอ้โห ก็เทียบกันได้ แต่ถ้าลงเขานี่
รถ
รถพี่โอพังแน่
<laughs> รถตำรวจ
เออ รถแบบพี่โออ่ะมันจะพังง่าย
โอ้ ยรถพี่ติด
รถโต้ก็ติดเหมือนกันปะ จะไม่ยังมาเซปะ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 เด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  เดเด
ขึ้นตามพี่มาให้ทันเด้อ
รถโต้อะมันชอบสายไปสายมาไง
เฮ้ย
มาแซงหน้าพี่โอ
ไม่ใช่ ฮะ
รถโต้สายไปสายมาพี่ก็ยังไม่สนใจโต้อีกกู อาติโท ทำไมคนเขาชอบขึ้นตามเรากันตลอดเลย
โต้รั่ว
รถโตโยกไปโยกมา มันแซงหน้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออพี่จะแกล้งมันด้วยการแอบมาแอบที่หมู่บ้าน
อุ้ยเกือบตกเลย
โต้มาเจอที่ชื่อพี่หมู่บ้านนะ
ตรงนั้นมันก็ไกลอยู่นะ
มันไปไหนแล้วไปนู่นแล้วสูงหน้ามัน ตกเขา สวัสดีโต้มาทำอะไรที่หมู่บ้านนี้ไหม
เดี๋ยวต้องจะขึ้นเขาไปอีกนะ
หืม
เดี๋ยวจะขึ้นเขาไปอีก
โต้ลงมาหาพี่ได้ละ
เออ
หรือว่าพี่จะขึ้นไปตามโต้
ฉันเนินเลยนะน่ะ
อ๋อรถพี่ลุยได้
โหทางแคบมากเลย
แล้วรถตำรวจมันผ่านไปแล้วได้ไหม
น่าจะได้นะ ชันสุดๆเลยอะ นึกว่าภูเขามรณะโอ้โอ้ โอ้ เออเออ โอ้ รถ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 หนู รถหนู ความชันไม่เท่าไหร่ความชิบหายมาเกิดขึ้นแล้ว โว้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 เกือบตก โว้มาถึงแล้ว
ตำรวจผ่านมาเปล่า
ไม่มีเลย
โต้ถึงหมู่บ้านยัง
ฮะ
มีบ้านหรือเปล่าโต้ผ่าน
มีบ้านแค่หลังเดียว
เออพี่เห็นโต้
โอ
โอ้
พี่โอพี่
้
พี่โอดูภูเขาดิ อย่างสวยอ่ะ
พี่คิดว่าถ้าเราขึ้นมาลึกกว่านี้พี่ว่านะเราจะตายแน่นอน
ทำไม
มาดูทางชันดิมันโคตรชันเลย
เออ พี่ชนป้ายมาหรือเปล่าเนี่ย
ชนไม่ได้ชน แต่ว่าพี่เดานะตำรวจน่าจะชน
ใช่
หรือไม่ก็ตกเหวไปแล้วอ่ะ
อืม ถ้าตอนนี้มันตามมาแล้ว อืม จะเช่าบ้านหลังนี้เองก็ได้ พี่ว่าทางเปี่ยวปะ ทางนู้นน่ะมันก็เปี่ยวแล้วปะแต่ทางนี้ยิ่งเปี่ยวเชื่อไหม
อืม โตมาไปต่อ
ฮะ
นะ
มีด้านบนอีกเหรอ
ออโต้ขึ้นมารถพี่หน่อยรถพี่ลุยดิน
นะ รถก็ลุยได้แต่มันจะอันตรายนิดหน่อย โย อย่าลงไปเถอะ ไม่เชื่อว่าพี่จะทำได้หรือไม่ได้แต่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็ต้องลองทำดู
เฮ้ยพี่ผ่านได้
มาแล้ว บี
ข้างหน้ามีอะไรไหม
มีแต่ภูเขาอ่ะ
เฮ้ยเราขึ้นมาถึงยอดป่ะ เราชนะ ตำรวจเราชนะตำรวจตูดใหญ่
เมื่อกี้ต้องเห็นเหมือนรถคุณตำรวจ อ๋อไม่ใช่
เย้
เราผ่านเนินสูงเนินอะไรพวกนี้ได้
ไม่
เราคือแก๊งสี่ล้อซิ่ง
สี่ล้อซิ่งตรงไหนเราสี่ล้อถาม โต้คิดว่าพี่ตื่นสายไหมวันนี้
จะตื่นไม่ค่อยสายเท่าไหร่ เฮ้ยดูรถโต้สิ
เออรถตู้สบายออกของพี่ลุยดินขี้โคลนเต็มหน้า เรากลับไปหมู่บ้านที่เดิมดีกว่า
แล้วของเตอร์ แล้วพี่จะลงมาทำเพื่อ
เราเพิ่งเคยเห็นตรงนี้ครั้งแรก แล้วก็สะพานไม้
โอ้โห
เฮ้ยโต้แล้วเราเอาโต้แล้วเราไปชนป้ายดูปะอันนั้นอะแล้วเราตามตำรวจไป ลองไปดูปะ โอ้ยรถพี่ติด
ถ้ารถพี่ติดแสดงว่าพี่ตกเนินนะ ว้าวว้าว ทางก็ชันแล้วนะโอ้ตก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  เยอะต้องขอขับไปด้วย
ได้ขึ้นมา
โอ้รถตกไปหมดเลย
เออ
ทางแคบมากเลยอะเชื่อไหม เอา
เฮ้ยรถพี่ยังทรงตัวไม่อยู่เฮ้ยไปได้
ดูตัวอย่างหน้าพี่โอแล้วส่งตัวไม่อยู่
ตัวโตหนักเกิน
เออไม่น่าพูดเลย
โอ้ย มันเล่นรถไฟหัวเลย อ๋อ จนป้าย เลยแล้ว
แล้วพี่จะชนป้ายไปทำเพื่อ โอ้โห ทางชันชันเลย
เพราะว่าอยู่ทำไมคุณตำรวจกล้าขึ้นไป
เหี้ยทางชัน โย ขึ้นมาเลยเร่งมาแรงๆเลย ถ้าติดแล้วนะ
เออตู้อยู่ไหนเนี่ย
นี่รถตกเหมือนกัน
เฮ้ย
เร่งแรงเกินจนตกไปเลยอ่ะ เล่นแรงเพื่อลองดูรถโต้ดิ
เฮ้ยรถตัวยี่มีเศษอะไรตรงนั้น
เหมือนหัวกับเบี้ยวมากเลย
โอ้โห
วันนี้วันหยุดเหมือนกันนะเนี่ย
และไอ้ตำรวจอยู่ไหน
จริง
หรือว่ามันกลับไปเริ่มใหม่ที่
โอ้ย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 ตกอีกโอ้ย แล้วเราขึ้นมาได้ยังไงเราตกขนาดเนี้ยจริงไหม มาแล้ว ขึ้นมาที่เดิมก็ขอลงทางชันมัน
ว่า
ก็จะลงทางชันแล้วนะ
รอพี่ก่อน เฮ้ยพี่ขอนั่งรถตู้ไปด้วยสิ
ทำไมอ่ะ มันไม่ปลอดภัยนะ
ขอนั่งด้วย
โอ้ยถอยหลังไม่ได้ถอยหลังไม่ได้
เว้ย
โอ้ยถอยหลังไม่ได้จริงอ่ะ มารับ
ไปกันต่อ ข้างล่างเป็นเหว ออโต้ลองขับลงไปดูปะ
โอเค
<laughs>
ขับลงไปดูไง
เออ แล้วก็มาที่เดิมก็มาที่เดิมนะโต
เหมือนเรามาเที่ยวกันเลย
เออเพื่อนเรายังอยู่วะ ตัวคนตำรวจ อ้าว คนตำรวจออกไปแล้ว
อุ้ย เอาพี่ออกทำไมอ่ะ